สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่า เราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า ถ่ายทอดสดเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีกันทั้งหมด สี่ คู่ คู่ที่หนึ่งการสดเป็นการพบกันระหว่างทางด้านจิรวัฒน์ สราชภูมิพบกับทางด้านไฮยีน่า ออุดรต่อยเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อย ปอนด์ คู่ที่สองการสดเป็นการพบระหว่างทางด้านเวนอมรักกี้บันเทิงพบกับทางด้านพรพิทักษ์สอภูมิพัฒน์ ต่อยเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ คู่ที่สามการสดรองคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตพบกับทางด้านเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนต่อยเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ คู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นฟลายเวทของเวทีมวยช่องเจ็ดสี เป็นทางด้านเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินพบกับทางด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ต่อยกันเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ ก่อนที่ผมจะทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยกสองสี่มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ป สำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามทุกคนได้สมาชิกอย่าลืมนับเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ แอท พี เค สองสี่ พักยก พี เค สองสี่ การเงินมั่นคงร้อยเปอร์เซ็นต์ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่องเจ็ดดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยกสองสี่เท่านั้น เราก็จะมาเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่ที่หนึ่งการสดเป็นการพบร่างทางด้านจิรวัฒน์สราชภูมิพบกับทางด้านไฮยีน่าออูดุดรต่อยกันในเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านจิรวัฒน์สราชภูมิ อายุ สิบหก ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสุรินทร์สูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสราชภูมิทางด้านจิรวัฒน์นะครับเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีเอาครบเครื่องออกได้หลากหลายนะครับอาวุธจะมีทุกลูกนอกได้ในดีมาซอออยดีจังหวะดักเตะดักแทงทำดีแข้งหน้า ซ้ายเนี่ยออกดีๆเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านเพชรโชกุนใต้เพชรบุรีที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดพลิกชนะคะแนนทางด้านคีเลียนออูดุดรที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ส่วนฝ่ายเมืองทางด้านไฮยีน่าออูดุดรอายุ สิบหก ปีเป็นมวยมาจากอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นทางด้านไฮยีน่าครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายนะครับนอกได้ในดีวงนอกมีเตะขวาต่อยขวาจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีจุดเด่นครับเป็นมวยเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำได้ดีหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด สองไฟล่าสุดมีแพ้คะแนนทางด้านการิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดพลิกแพ้คะแนนทางด้านมนพระรามสิทธิเพชรฉลูกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทมวยฝีมือเอาครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีหมัดศอกเนี่ยออกดีครับจังหวะดักเตะดักแทงทำดีจังหวะเตะตั้งขวางคาทำดีเข้าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้ฟอร์มการชกสองไฟล่าสุดเนี่ยโชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยหัวจิตหัวใจสู้ดีครับมีลูกคึกตลอดแต่ชื่อเสียงการผ่านมวยดูว่าเป็นรองนิดหน่อยรูปร่างช่วงชกก็ดูว่าเสียเปรียบนะครับกนักชกด้านฝ่ายแดงจิรวัฒน์สอราชภูมิ ถ้าสมาชิกชอบประเภทมวยรูปร่างสูงรอยไปเห็นเลยครับประเภทมวยบู๊สู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธจุดเด่นในมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งเก่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำดี ปอดใหญ่ปลายแรงครับ การยืนและไม่ปลายเนี่ยมั่นคงหน้าเสือตัวเงินดีมีทีมงานดันสู้ดันเล่นแล้วก็มาตรฐานการทำมวยเนี่ยแฟนมวยให้การเชื่อถือนะครับกนักชกด้านฝ่ายน้ำเงินไฮยีน่าออุดร ส่วนตัวนะคู่หนึ่งเนี่ยผมเลือกชอบทางด้านนักชกที่ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกเนี่ยได้สูงได้ร้อยฝ่าครับ เข่าวงในเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าอย่างด้านไฮยีน่าออุดร แต่มวยคู่นี้สมาชิกรูปเกมยกต้นนะครับถ้าเกิดสมาชิกชอบทางด้านไฮยีน่าเหมือนผมนะครับขอสมาชิกใจเย็นสักนิดนะครับเพราะรูปเกมยกต้นเนี่ยจังหวะฝีมือความหลากหลายของอาวุธเนี่ยดูว่าทางด้านไฮเนาไฮยีน่าเนี่ยอาวุธเนี่ยดูว่าเป็นรองนะครับช้าฝ่านะครับทรงมวยทางมวยต้นๆเนี่ยดูว่าเป็นรองนิดหน่อย สมาชิกเข้าจังหวะคู่ขี้สูสีครับเพราะว่าดูว่าเป็นปลายครับเกมปะทะบทเบียดแลกวุธแล้วขอให้ทางด้านไฮยีน่าครับชกให้ถูกวิธีครับใช้รูปร่างชกได้เปรียบเดินเปิดเกมเดินแทงขวางแทงเดินบทเดินเบียดแลกอาวุธไปแล้วดูว่าลูกอึดลูกทนการยืนเลยปลายเนี่ยมั่นคงฝ่าจะบทเบียดเอาชนะจิรวัฒน์สอราชภูมิเป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สองการสดคู่ที่สองการสดเป็นการพบร่างทางด้านเวนอมรักกี้บันเทิงพบกับทางด้านพรพิทักษ์ สอภูมิพัฒน์ต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ ฝ่ายแดงทางด้านเวนอมรักกี้บันเทิงหรือทางด้านชื่อเก่านะครับก็ชื่อเก่าก็คือปะตักมงคลลักกี้มวยไทย อายุสิบเก้าปีเป็นมวยมาจากอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรทางด้านเวนอมนะเป็นมวยถนัดซ้ายครับทรงมวยอ่อนมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดครับอาวุธออกได้หลากหลายครับจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีมาซองเนี่ยออกรุนแรงแข้งหน้าขวาใช้ดีครับลูกถีบลูกเคลียร์ขาหน้าเรียมหักเรียมเททำดีวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ครับศอกรับประชิดออกดีๆหัวจิตหัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านก้องภพวอสุขสันต์ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี แล้วก็ไฟล่าสุดพลิกแพ้น็อกยกสี่ทางด้านเกาะเต่าเพชรสมนึกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ส่วนฝ่ายน้ำเงินเป็นทางด้านพรพิทักษ์สอภูมิพัฒน์หรือทางด้านพรพิทักษ์นครสามมิตรแท็กเตอร์ อายุ ยี่สิบ ปี เป็นมวยมาจากอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอภูมิพัฒน์ทางด้านพรพิทักษ์นะครับ เป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรง การยืนไล่ปลายเนี่ยมั่นคงครับมาซองออกรุนแรงหัวจิตหัวใจสู้ดี สองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านนิรันน้อยเพชรภูมวยไทยมวยภูทรที่เวทีภาคใต้ แล้วก็พลิกชนะคะแนนทางด้าน แล้วก็ไฟล่าสุดครับพลิกชนะน็อกยกที่สามทางด้านเทพนาคาอบจนครพนมที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทมวยฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายรวดเร็วครับจังหวะดักเตะดักแทงทำดีเก็บกันบังโต้เก่งครับมาซอยรุนแรงศอกดักศอกสวนจะใช้ดีมีลูกตวัดเตะก้านคอไปทีเด็ดดีกรีเนี่ยรองแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งล่าสุดครับกนักชกด้านฝ่ายแดงเวนอมรักกี้บันเทิงถ้าสมาชิกชอบเพศมวยบูสู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเตะหนักต่อยแรงครับมาสอยรุนแรงจุดเด่นเนี่ยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงจังหวะกันจังหวะดันแทงขวางแทงทำไม่ดีการยืนแล้ว การยืนระยะไปปลายเนี่ยดูว่ามั่นคงก็นักชกทางด้านฝ่ายเงินพรพิทักษ์สอภูมิพัฒน์ ก่อนที่ผมจะทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ผมจะเล่าคร่าวๆนะครับมวยคู่นี้เคยเจอกันมาหนึ่งไฟนะครับ ต่อยกันในมวยรอบปูนเสือนะครับเจอกันในรอบแรกนะครับต่อยกันเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง เดือน สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับต่อยกันเมื่อเมื่อประมาณ แปดเก้า เดือนที่แล้วนะครับต่อยเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ วันนั้นนะครับรูปเกมการชกเนี่ยผ่านไปเพียงสองยกนะครับเป็นทางด้านเวนอมเนี่ยได้จังหวะนะครับตะเวท ได้จังหวะนะครับก็ตวัดเตะก้านคอนะครับเอาชนะน็อกยกที่สองครับทางด้านพรพิทักษ์เนี่ยแพ้น็อกยกที่สองตรงมานะครับไฟล่าสุดทั้งคู่เจอกันก็เมื่อ แปดเก้า เดือนที่ผ่านมานะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สองส่วนตัวแนะนำให้สมาชิกนะครับเข้าไปทางด้านมวยจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีทรงมวยทางมวยมวยถนัดซ้ายอย่างทางด้านเวนอมรักกี้บังเทิง ดูว่าต้นๆนะครับเกมยังไม่ปะทะเนี่ยเล่นจังหวะฝีมือวงนอกดูว่าทางด้าน เวนอมนะครับจังหวะฝีมือดีฝ่านะครับอาวุธออกได้หลากหลายรวดเร็วฝ่านะครับตามทางมวยทรงมวยต้นๆเนี่ยออกนำไปก่อนแน่สมาชิกเข้าด้านเวนอมมีราคาสมาชิกก็ลืมแต่งตัวบางทุนไปปลายนะครับเกมปะทะบทเบียดแรกอุไปแล้วถ้าเกิดทางด้านเวนอมนับเข้าวงในนะครับกดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้ได้นะครับไม่ยุบไม่ย่นและสำคัญนะครับไม่ชกติดทรงถอยมากขยันออกอาวุธนะครับ และเกมการชกเนี่ยดูว่าแก้เกมง่ายฝ่าครับจะเอาชนะพรพิทักษ์นครสหมิตรแท็กเตอร์หรือด้านพรพิทักษ์สอบพิพัฒน์เป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สามการสดคู่ที่สามการสดนะเป็นรองคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตพบกับทางด้านเพชรนำชัยสอจอโต้งปาจีนต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตหรือทางด้านเหนือเพชรสิทธิ์เจแดงอายุยี่สิบห้าปีเป็นมวยมาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยกองทัพภาคที่สามจังหวัดเพชรบูรณ์ทางด้านเหนือเพชรครับเป็นมวยถนัดขวานะครับทรงมวยอ่อนมวยไฟเตอร์บูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนอาวุธเนี่ยออกที่หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกครับเดินเปิดเกมต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องเตะขาฟันศอก ต้นๆเนี่ยรุนนับรุนน็อกได้ตลอดเวลานะครับเข่าในเนี่ยปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้ศอกระประชิดออกได้ดีหัวจิตหัวใจสู้ดีมีทุกตลอด สองไฟล่าสุดก็มีแพ้คะแนนทางด้านเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชรบที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วก็ไฟล่าสุดพลิกชนะคะแนนทางด้านซัมปางามปอประมุขที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ส่วนฝ่ายเมืองทางด้านเพชรนำชัยสอจอโต้งปาจีนหรือทางด้านเพชรนำชัยสอจารุวรรณอายุสิบเก้าปีเป็นมวยมาจากอำเภอกันทรากันทระลมนะครับจังหวัดศรีสะเกษสูงหนึ่งร้อยสิบสามเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอจารุวรรณที่จังหวัดศรีสะเกษทางด้านเพชรนำชัยนะครับเป็นน้องชายทางด้านเพชรนำโชคสอจอโต้งปาจีนครับเพชรนำชัยนะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยไฟเตอร์บูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนท้าดวลชวนแรกประเภทเดินเปิดเกมนะต่อยหน้าต่อยท้องเตะขาฟันศอกอาวุธเนี่ยออกได้หนักหน่วงรุนแรงทะลุเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรง หัวจิตหัวใจสู้ดีครับศอกรับประชิดนี่ออกได้รุนแรงเลยครับสองไฟล่าสุดก็มีพลิกแพ้คะแนนทางด้านเดชพิชัยนาวีอันดามันที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองวันนั้นพลิกราคาแพงนะครับหลายสิบหนึ่ง แล้วก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกยกสี่ทางด้านเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นพี่กระดูกการผ่านมวยดีฝ่าครับอายุมวยมากกว่าอายุจริงมากกันหกปีประเภทมวยไฟเตอร์บูสู้ดุดันอาวุธเนี่ยออกได้หนักหน่วงแรงทุกลูกครับต้นๆจังหวะต่อยมาเตะขาฟันศอกรุนนับรุนน็อกได้ตลอดเวลาครับ หลังจากหยุดหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงไปเนี่ยสี่ปีฝ่าครับกลับมาชกไปเพียงสองไฟสภาพร่างกายก็ดูว่าพอใช้ได้ครับอดีตก็เคยเป็นดาวดังประจำ ตู้ช่องเจ็ดสีแห่งนี้ครับก็นักชกด้านฝ่ายแดงเหนือเพชรกีฬาสปอร์ต ถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นน้องบูสู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธอาวุธเนี่ยออกได้หนักหน่วงรุนแรงทุกลูกเตะหนักต่อยแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้คมมีลูกเตะขาแรง แต่ช่วงหลังนะครับชื่อเสียงการผ่านมวยช่วงหลังเนี่ยดูว่าผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะฝ่ามวยเกรดเอของเวทเนี่ยดูว่าผ่านมาหมดแล้วนะครับแต่ฟอร์มการชกช่วงหลังเนี่ยแพ้มาตลอดแพ้ติดต่อมาห้าไฟรวดครับช่วงหลังเนี่ยโดนหนักๆก็มียุบมีย่นครับสภาพร่างกายช่วงหลังเนี่ยดูว่าก็พอใช้ได้ครับแต่หน้าเสื้อตัวเงินดูดีฝ่าแน่กระนักชงด้านฝ่ายเงินเพชรนำใจสอจอโต้งปาจีน สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สามรองคู่เอกนะครับมวยคู่นี้สมาชิกถือว่ามวยไฟเตอร์ด้วยกันทั้งคู่ครับบูสู้ดุดันกล้าแลกกล้าสวนด้วยกันทั้งคู่อาวุธเนี่ยออกได้หนักได้หน่วงด้วยรุนแรงทั้งคู่ครับ ต้นๆเนี่ยเรียกว่าใครพลาดโดนใครเนี่ยมีสิทธิ์โดนนับโดนน็อกด้วยกันเลยด้วยกันทั้งคู่เลยครับแต่ส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องอย่างด้านเพชรนำชัยสอจอโต้งปาจีน ดูว่านะครับถ้าเกิดแลกอาวุธกันแล้วดูว่าโดนต่อโดนเนี่ยดูว่าธาตุมวยลูกอึดลูกทนมาตรฐานการทำมวยดูดีฝ่านะครับ ประกอบกับหน้าเสือตัวเงินเนี่ยดูดีฝ่าเจ้าชนะนักชกรุ่นพี่อย่างด้านเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตเป็นแบบสนุกดุเดือด ก็มาถึงคู่ที่สี่การสดคู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินพบกับทางด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์สำหรับไฟนี้นะเป็นการป้องกันแชมป์ด้านเพชรบ้านไร่สิงห์มาวันสิงห์มาวินครับป้องกันแชมป์รุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ของเวทีมวยช่องเจ็ดสี ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินหรือทางด้านเพชรบ้านไร่จำป่าบอนอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดพัทลุงสูงหนึ่งร้อยสิบสองเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินทางด้านเพชรบ้านไร่นะครับเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธปอดใหญ่ปลายแรงครับจังหวะดันแทงขวางแทงนะครับดีข้อแขนแข็งนะมีลูกยัดไส้แรงศอกรับชิดเนี่ยออกได้รุนแรงครับจังหวะดักเตะดักแทงก็ทำได้ดีหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกตลอดสองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนทางด้านก้องไกลดรแก้วนนทบุรีที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกยกที่สองทางด้านแพรวพราวเพชรแพรวฟ้าที่เวทีมวยราชดำเนินส่วนฝ่ายเมืองทางด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์หรือด้านโฟวินมรัตนบัณฑิต อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดปทุมธานีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์เจริญทรัพย์ที่จังหวัดปทุมธานีทางด้านโฟวินครับเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีเอาครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีครับเชิงชกฉลาดอาวุธที่ออกได้หลากหลายครับจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอกเนี่ยออกได้ดีออกได้คมนะครับ เหลี่ยมตัวดีนะครับเหลี่ยมหักเหลี่ยมเททำได้ดีลูกเคลียร์ขาหน้าลูกทำลายจังหวะเนี่ยทำได้ดีเข้าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ศอกรับประชิดเนี่ยออกได้ดีหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนทางด้านเพชรสุวรรณสอพลารังสีที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดพลิกชนะคะแนนทางด้านก้องไผ่ ดรแก้วนนทบุรีที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทมวยรุ่นพี่นะครับกระดูกการผ่านมวยดีฝ่าอายุมวยมากฝ่าอายุจริงมากกันสองปีนะครับประเภทมวยบูสู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะครับเตะหนักต่อยแรงหมัดศอกเนี่ยรุนแรงจุดเด่นในมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงข้อแขนแข็งนะมีลูกยัดไส้แรง การยืนระยะไปปลายเนี่ยมั่นคงหน้าเสือตัวเงินดีนะปีทีมงานดันสู้ดันเล่นครับแต่ไฟท้ายติดตรงว่าแพ้น็อกไฟท้ายเนี่ยแพ้น็อกยกที่สองทางด้านแพรวพราวมาเนี่ย เจ็บตัวมากเลยนะสมาชิกก็ต้องดูว่าร่างกายเนี่ยจะมีปัญหาหรือเปล่าเช้าวันชกวันช่างก็ต้องเช็คดูอีกทีขณะชงด้านฝ่ายแดงเพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน ถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นน้องนะครับทำฟอร์มการชกเนี่ยสดขึ้นมานะครับสภาพร่างกายช่วงนี้ถือว่าดีนะครับประเภทมวยฝีมือตั้งรับจับทางดีเก็บกันบังโต้เก่งจังหวะเตะตั้งขวางคาทำดีจังหวะดักเตะดักแทงทำดีมาศอกอ่อยรุนแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยอ่อยดีใช้ได้คมหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับแต่พื้นฐานเดิมๆเนี่ยเป็นมวยที่การยืนรับไปปลายเนี่ยไม่มั่นคงครับโดนบดโดนเบียดมียุบมีย่นครับแล้วก็แพ้ทรงมวยเข่าแข็งแกร่งแข็งแรงโดยตรงครับและสำคัญมาชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเนี่ยเป็นไฟแรกและก็ไม่เคยชกเวทีช่องเจ็ดสีนะครับแล้วก็ไม่เคยชกกลางวันเนี่ยมานานแล้วนะครับบรรยากาศสิ่งแวดล้อมบรรยากาศเสียงเชียร์ดูว่าเป็นรองแน่กับนักชกด้านฝ่ายเมืองโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับส่วนตัวนะครับคู่ที่สี่คู่เอกเนี่ยผมยังเลือกชอบไปทางด้านนักชกเจ้าถิ่นครับเจ้าของแชมป์อย่างด้านเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินครับดูว่าต้นๆจังหวะฝีมือความหลากหลายของอาวุธเนี่ยดูว่าเป็นรองนิดหน่อยนะครับ ดูว่าเป็นรองทางด้านโฟวินนะโฟวินเนี่ยอาวุธต้นๆเนี่ยออกได้หลากหลายรวดเร็วฝ่านะครับแต่เกมไปปลายปะทะบทเบียดไปแล้วดูว่าทางด้านเพชรบ้านไร่นะครับขอให้ต่อยวิธีวิธีเน้นเดินเปิดเกมนะทางด้านเพชรบ้านไร่เนี่ยเปิดเกมแน่นะครับเดินแทงขวางแทงเดินบทเดินเบียดครับดูว่าโฟวินเนี่ยไม่น่าจะต้านได้นะครับแล้วก็ประกอบกับทางด้าน หน้าเสือตัวเงินบรรยากาศสิ่งแวดล้อมบรรยากาศเสียงเชียงด้านเพชรทางด้านเพชรบ้านไร่เนี่ยดูว่าดีฝ่าแน่ครับจะเอาชนะคะแนนทางด้านโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ป้องกันแชมป์รุ่น ฟลายเวทของเวทีมวยช่องเจ็ดสีไปครองได้ไว้ได้นะครับขอ ป้องกันแชมป์ไว้ได้สำเร็จนะครับ การวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่ก็จบลงแล้วผมจะสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกฟังนะครับพร้อมกับมวยเด็ดติดดาวคู่ที่หนึ่งการสดผมเลือกชอบทางด้านนักชกที่ได้เปรียบรูปร่างนะครับเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงการยื้อไปมั่นคงฝ่าหน้าเสือตัวเงินดีมาตรฐานการทำมวยดีนะครับอย่างด้านไฮน่าออลดอนจะชนะจีรวัตรสอราชภูมิเป็นแบบสนุก คู่ที่สองการสดผมเลือกชอบทางด้านเวนอมรักกี้บันเทิงนะครับไฟนี้นะครับอย่าชกทรงถอยมากนะครับ ดูว่าตามทางมวยทรงมวยอาวุธเนี่ยต้นๆเนี่ยออกได้หลากหลายฝ่านะครับอาวุธเยอะฝ่านะครับ ไปปลายเนี่ยถ้าเกิด ไม่ติดทรงถอยมากเนี่ยขยันอาวุธเนี่ยดูดีฝ่าทุกอย่างครับจะชนะพรพิทักษ์สองภูมิพัฒน์เป็นแบบสนุกชอบด้านเวนอมรักกี้บันเทิงเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่หนึ่ง คู่ที่สามการสดครับผมเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องนะด้านเพชรนำชัยสอโตโต้งปาจีนะครับดูว่าการผ่านมวยช่วงหลังเนี่ยดีฝ่าครับดูว่าไฟเนี่ยโดนต่อโดนครับ แรกกันแล้วเนี่ยดูว่าทางด้านเพชรนำชัยเนี่ยดูดีฝ่าจะชนะเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตเป็นแบบสนุก คู่ที่สี่การสดคู่เอกเนี่ยผมเลือกชอบทางด้านเพชรมาเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินครับดูว่าเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าครับ ไปปลายในการยืนละมั่นคงฝ่าหน้าเสือตัวเงินดีฝ่าบรรยากาศสิ่งแวดล้อมบรรยากาศเสียงเชียร์ดูดีฝ่าจะชนะโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์เป็นแบบสนุกชอบด้านเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินเป็นมวยเด็ดติดดาวตัวที่สองการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่ก็จบลงแล้วสมาชิกอย่าลืมอยู่ตัวดีแต่งตัวบังทุนให้ได้สองข้างก่อนกรรมการชูมืออย่ารบอย่าหมาดและพบกันคลิปต่อไปครับ